เหรียญหลวงปู่ปานโสนันโท และพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง สอง ท่านอาจารย์และลูกศิษย์ ด้านหลังเหรียญหลวงปู่ปานเป็นยันเกาะเพชร ส่วนด้านหลังของเหรียญของพระผงคำข้าวเป็นรูปของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง หลวงปู่ปานเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ใส่คู่ครับ ใส่คู่กัน พระอาจารย์กับพระผงของลูกศิษย์